นั้นเพราะฉะนั้น เมื่อท่านมาถึงแล้วก็ขอให้ได้รีบมาเลยในขณะนี้ เมื่อท่านวางผ้าไตร กราบสักการะหลวงปู่บนจิตกาธานแล้วก็ขอให้ไปนั่งตามสถานที่ในเต็นท์ ด้านข้างด้านหน้าตรงไหนว่างที่สะดวกสบายท่านก็ขอจะเริญพรเชิญตามสบายตามสะดวกนะจะนั่งต่อหน้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สถานที่ก็ยังว่างสถานที่ก็ยังกว้างขวาง เพราะฉะนั้นท่านนั่งก็ ให้ยืนระยะห่างเว้นระยะห่าง ตามนโยบายของ รัฐบาลนโยบายของสาธารณสุข เพื่อป้องกัน โรคโควิด -19 ซึ่งกำลังระบาดในเขตประเทศไทยของเราและทั่วโลก ซึ่งจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนผู้เสียชีวิตนับล้านล้านคนหลายล้านคน นี่คือเป็นโรคใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาถึงปีนี้ แต่งานขององค์หลวงปู่จะต้อง จัดให้เสร็จจะต้องทำให้เสร็จ เพื่อน้อมถวายหลวงปู่เป็นวาระสุดท้าย วันนี้ก็กล่าวขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มา ในงานนี้ เพื่อให้งานหลวงปู่ของพวกเราหลวงปู่สิงห์ทองประภากโร ได้สำเร็จเสร็จสิ้น ตามเจตนาของหลวงปู่ ซึ่งองค์ท่านได้ละสังขารจากพวกเราไปตั้งแต่วันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2563 จนมาถึงบัดนี้ก็เป็นเวลา 4 เดือนเศษๆจนกระทั่งมาได้วันนัดหมายวันนี้ 10 มกราคม พุทธศักราช 2564 ก็จะเป็นวันที่ถวายเพลิงขององค์ท่าน สรีระองค์ท่านจะดับไป หมดไปกับไฟที่พวกเรา ได้มาร่วมกันบำเพ็ญถวายในวันนี้ ทั้งพระสงฆ์องค์สามเณรทั้งฆราวาสญาติโยมทั้งลูกทั้งหลานถือว่าเป็นศิษยานุศิษย์ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ ที่จะได้มีโอกาส ได้สร้างบุญกุศล ในวันนี้ กราบนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์นะครับที่อยู่ภายในวัดนอกวัดที่มาถึงแล้วขณะนี้ ก็กราบนิมนต์เข้าสู่อาสนะสงฆ์นะครับเจ้าหน้าที่ของเรา ช่วยจัด สถานที่ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้นั่งนะครับได้นั่ง เพราะว่าเมื่อความพร้อมเกิดขึ้น ก็จะได้ดำเนินการพิธีเป็นลำดับไป วันนี้ก็ได้เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาจากต่างที่ต่างถิ่น มากมาย เพราะฉะนั้นกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งแทน ท่านเจ้าอาวาสที่ท่านมีความหนักใจ กลัวงานนี้จะไม่สำเร็จเสร็จสิ้นกลัวงานนี้ไม่เรียบร้อย ต่างก็มีความหวั่นใจอยู่แต่พอได้เห็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นคณะศรัทธาญาติโยมแล้ว ก็คิดว่างานนี้จะผ่านไป ด้วยความเรียบร้อยสมเกียรติขององค์หลวงปู่ สมเกียรติที่หลวงปู่ได้สั่งสมบุญบารมีมา ตั้งแต่องค์ท่านได้บรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา จวบการ70พรรษาอายุถึง95ปี6เดือน18วัน ถือว่าเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ในเขตภาคอีสาน ในเขตประเทศไทยของเรา ยากนักที่จะมีพระมหาเถระมีอายุเกือบถึง100ปี ให้พวกเราได้กราบได้ไหว้ บัดนี้หลวงปู่ องค์ท่านได้ละจากพวกเราไป พวกเราก็แสดงถึงความเป็นศิษยานุศิษย์ที่มีความกตัญญู มีความรู้คุณมีความ อาลัยเสียดาย ทำงานนี้เกิดขึ้นด้วยความพร้อมเพรียงสมานสามัคคี แบ่งปัน ให้งานได้ออกมาซึ่งทุกท่านก็จะเห็นด้วยจาเห็นด้วยตาประจักษ์แล้วด้วยใจ ว่าการทำงานนี้อาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วน
ขอแทรกหน่อยนะครับ ลูกศิษย์ของหลวงปู่สมภารที่มาติดต่อพระอาจารย์นั้นหลวงปู่จะมาเวลาไหนขอช่วยมาแจ้งเวลาด้วยขอบคุณครับ
ครับขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับในขณะนี้ก็ได้เวลาที่จะขึ้นสู่อาสนะสงฆ์นะครับ ทุกรูปพระเจ้าหน้าที่ของเราช่วยดูแล ช่วยจัดการนะครับกราบนิมนต์ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้นั่งตามอาสนะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นเดินทางมา จากหลายที่หลายแห่งหลายวัดหลายอารามในเขตภาคอีสานภาคกลาง หรือทั่วประเทศไทยที่ไม่ได้เอ่ยรายนามท่าน แต่ว่าทุกรูปทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจที่จะมาร่วมงานนี้ให้ได้ แม้แต่มีโรคขวางกั้นมีปัญหาอุปสรรคท่านก็ไม่ย่อท้อ ท่านไม่ถอยพร้อมที่จะสู้ ไปด้วยกัน ขอ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น การนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ที่เดินทางเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับให้ ลูกศิษย์ไป ลงทะเบียนแทนก็ได้นะครับแล้วก็ แจ้งกับพระเจ้าหน้าที่ของเราเพื่อที่จะได้ให้เข้านั่งสู่อาสนะสงฆ์นะครับ ซึ่งขณะนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ทยอยเข้า มาสู่ อาสนะสงฆ์มากขึ้นนะครับเมื่อความพร้อมแล้วเกล้าก็จะได้เริ่มพิธีนะครับ ตามกำหนดการที่ได้ตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นขอใช้เสียงรบกวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ในส่วนงานต่างๆกราบขออภัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยที่จะต้อง เจริญพร เชิญ เพราะฉะนั้นในวันนี้คณะศรัทธาญาติโยมที่ได้ต่างมาร่วมกัน ได้วางดอกไม้จันทร์ได้วางผ้าไตรถวายองค์หลวงปู่แล้วก็ให้จับจองพื้นที่ได้เลยนะคุณโยมนะจับจองพื้นที่ได้เลย เพราะว่าได้มีโอกาสที่จะได้ ประกอบพิธี เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้กราบนิมนต์นะครับพระสงฆ์องค์สามเณรพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่เดินทางมาเพิ่งมาถึงก็รีบๆเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ได้กำหนดก็ประมาณ 12 นาฬิกาโดยประมาณนี้ จะได้ให้ครูบาอาจารย์ได้นั่งได้ เข้าสู่อาสนะสงฆ์นะครับเพราะฉะนั้น พระเจ้าหน้าที่ของเรากำลังจัดถวาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับที่มา ได้เข้านั่งตามลำดับ ซึ่งเป็น
ผอสงกรานต์ผอสงกรานต์
ผอ.สงกรานต์ผอ.สงกรานต์เข้ามาที่เต็นท์ประรำพิธีของพระสงฆ์ด่วนเลยผอ.สงกรานต์ไม่ทราบว่าอยู่ไหน นะขอให้มาพบ พระเจ้าหน้าที่ของเราที่กองอำนวย ที่เต็นท์ของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับด่วนเลยนะครับผอ.สงกรานต์ อ้าวสำหรับญาติโยมนะก็ใกล้เวลาเข้าทุกขณะเนาะรีบๆเลยนะ ได้ยิน เนี่ยแล้วนี่ยังให้โอกาสอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าให้นับถอยหลังเป็นเวลา เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆถ้ามาแล้วก็รีบเลยถ้าประชาสัมพันธ์บอกแล้วว่า ก็ประชาสัมพันธ์นะคุณโยม ที่จะขึ้นวางพระไตร ซึ่งขณะนี้เวลา 12:09 น.ขอเวลาอีก 20 นาที ถึงเวลา 12:30 น.ก็จะหยุดทำการให้บูชาผ้าไตร เพราะฉะนั้นเหลือเวลา 20 นาทีเท่านั้นขอให้ท่านรีบด่วน เพราะ ตามกำหนดการ